สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ กับเอื้อย Tutaphafan ตอนนี้เข้าเขื่อนค่ะ เขื่อนสี่ประตูเป็นเขื่อนสเปเชียลเนาะค่ะเนาะ นะเข้าไปอันล่องในตัวเมืองค่ะ ค่าเขื่อนนั้น 12 ยูโรค่ะ ค่าใช้เขื่อนเพิ่นนะคะ 12 ยูโร จ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ เบิ่งเอื้อยนะเปิดเบิ่ง อันนี้ถ้าพนักงานเพิ่นมาบอกว่า มันน่ะมีเรือเพิ่นล่องออกเมื่อกี้ มันนี่เรือล่องเข้า เพิ่นน่ะเข้าไปหาเฟอ Ja, dankjewel. Yes, good. Thank you. อันนี้ก็คืออันเอกสารที่อันจ่ายเงินแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องเก็บไว้เด้อค่ะ อันนี้ก็เบิ่งบรรยากาศ อันแฟนเอื้อยก็ไปถ่ายรูปค่ะ เพราะว่าอันเพิ่นก็มีเน็ตแวะของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เน็ตอันของเพิ่นที่ว่าหมู่คู่เพิ่นสิค่ะ ก็เขื่อนสี่ประตูค่ะ นี่เขื่อนสี่ประตู
Ja, genau.
นั่นเรือเพิ่นก็ท่าอยู่ตรงนี้ค่ะเนาะ
Nein, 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 nein,
อันนี้ก็เขื่อนสี่ประตูที่เมืองเอมเดนค่ะ เบิ่ง บัดนี้เอื้อยตุ๊กตาน่ะออกไปตรงอันนี้นะคะเด้อ ประตูตรงนี้ แต่ว่าต้องท่าซะก่อนค่ะ ตรงนี้มันสิเข้าไปในตัวเมือง เป็นระยะเวลาทางประมาณ 4 กิโลเมตรล่องเรือเนาะค่ะ แล้วก็ออกมาประมาณ 11 โมง แล้วก็เดินทางไปต่อที่เมืองเงิน ไปเมืองใหม่ว่างั้นเถอะ ไปโอเดอร์ซึมค่ะ เอื้อยน่ะไปเมืองโอเดอร์ซึม เอาค่ะ อันนี้ก็เขื่อนสี่ประตูที่เมืองเอมเดน